ฮัลโหล วันนี้เราจะมาเก็บ เก็บ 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 เก็บอะไร บักแตงทำไมงามจังเลย คือมีแต่หน่วยงามๆ แท้นอบักแตงนี่ ชู เล็บดำปีปี ใส่ล่ะ หน่วยนี้คือแท้ มีแต่หน่วยกูดกูด โอ้ มดกะกัด มดกะเป็นเต็มๆ อยู่บาด โอ้ โอ้ บักแตงก็มีแต่หน่วยกูดกูดจริงๆ มีฮอดเห็ด มีฮอดเห็ด แมงเจาะไปเต็มๆ หน่วยนี้จนเหลืองล่ะ หน่วยนิดเดียวเอง โอ้โห ต้นนี้ไม่ได้สั่งนะเนี่ย ที่สั่งไม่ได้ ที่ได้คือไม่ได้สั่ง อย่าหาทำ ใส่ละ เห็นหน่วยอยู่นี่ เห็นหน่วยอยู่นี่ อยู่ไปใส่ละ เอ้า หาย หาย หายไปแล้ว เอ้า มื้อนั้นเข้ามาเห็นอยู่ ไปใส่ละ ทานตะวัน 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 ยาย บักถั่วเป็นเพลี้ยเลยยาย เพลี้ยเป็นเต็มๆ เลย ส่องบักแตงก่อน บักแตงมันอยู่ไส บ่มี เออ เพลี้ยในบักถั่ว เป็นเต็มๆ เป็นเต็มๆ น้องหนูเข้ามาทำไมครับ ฮะ บ่ย้านมดกัดบ่ เข้ามาหยัง ฮะ หาเบิ่ง มื้อนั้นเห็นอยู่หน่วยหนึ่งไปไส อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ แต่มันไปไส หืม ไปไส โอ้ย หน่วยนี้ก็เน่าแล้ว เน่าแล้วหน่วยหนึ่ง ไอ้สัส ผักนี้ก็ไม่ได้สั่ง เพราะว่ากินไม่เป็น แต่ก็ต้องกิน หนูออกมาเด้อ หนูออกมาเด้อ มี่ ออกมา